The West
ก็ ตายดิ เมื่อย เลยไปเลยไปกัน
Triple kill.
สวัสดีครับ ผมสีสังคุง วันนี้ จะมาเล่น ทีบี หาไม่เจอ อะไรวะ
Chain Slugger.
ตายไป โอ้ย ฮัลโหลครับ เสียงไม้อาจจะ ไม่ค่อยพอไม่เท่าไหร่เลย ไอ้เพื่อน
Chain Killer.
เฮ้ย แกมันเสียงนะก็
สไนรัวไหมเนี่ย
แสนนะครับผม
Chain Killer.
ทำอะไร
นอน
ผมจับไปแล้วใคร ว่าคุมเจรีวิวที่เมื่อ จักป่า กูเลี้ยวเงาะ หัวแตก
จากไหนวะ
เดินคอ มันเป็นแผน
โป๊เนี่ย โป๊วะเนี่ย
โปหาอะไร
โป๊วะเนี่ยฮะ
โอ้ไม่ โอ้ my god ขอนิดนึง
Fire in the hole!
แขนดูพี่ลองใช่ไหม